สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกเกลียวสวรรค์นะคะ ดอกเกลียวสวรรค์จิ๋วนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะ จิ๋วๆนะคะ ดอกเล็กๆเลย ใช้ทำเหรียญโปรยทานได้สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว หกสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนสามเส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนหกเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบเซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ผ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา รวบเส้นที่สองขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงนะคะ ดึงมาทีละเส้นแบบนี้ค่ะ นี่นะ ดึงมาทีละเส้น นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ นะคะ แล้วเราก็เอาเส้นที่หนึ่งนี่ค่ะ พับขึ้นมา เส้นที่สองค่ะ พับเฉียงขึ้นไป เส้นสุดท้ายค่ะ พับเฉียงมาแบบนี้ สอดล็อกเข้าไป นี่นะคะ ได้แบบนี้ เราก็จะได้ริบบิ้นหกเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สามเส้นอยู่ด้านบนนะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสามเส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ สามเส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นค่ะนี่ค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นมา พาดข้ามสามเส้น เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเส้นนี้นะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ประคองไว้แบบนี้ดึงก่อนนะคะค่อยๆดึงรวบเข้ามาก่อนแล้วค่อยใส่เหรียญนะคะ ดึงรวบเข้ามาให้กระชับก่อนค่ะ นี่ค่ะดึงรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ก่อนนะคะพอเราได้แบบนี้เราก็ใส่เหรียญเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราดึงอีกทีหนึ่งนะนี่นะคะใส่เหรียญเข้าไปแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะในขั้นตอนนี้เราจะดึงให้แน่นเลย นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดไปสอดลอดสองเส้นไปนะคะนี่นะ สอดลอดสองเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านหลังนะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ สอดรูนี้นะคะ ลอดสามเส้นนะคะ เราจะสอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนะพอเราสอดนะคะริบบิ้นมันก็จะไปตามแนวของมันนะคะประมาณนี้ นี่นะ เส้นถัดมาค่ะ พับมาด้านหลังพับตัดมุมด้วยนะคะแล้วก็พับไปด้านหลังแบบนี้ สอดไป นี่ค่ะ สอดไปแบบนี้ พับมา ด้านหลังแล้วก็พับไปนะคะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะ พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็พับไปแบบนี้ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสองเส้นไปค่ะนี่ค่ะสอดลอดไปเก็บนะคะ สอดลอดสองเส้นไปเก็บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนหกเส้นนะคะที่เราตัดไว้นะ สอดเข้าไป เข้าไปแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดออกนะคะจับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ นะคะ นี่ค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะเส้นสุดท้ายนะมาด้านหลังก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปด้านในนี้นะคะ นะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จับตะแคงนะคะพับขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้นะ แล้วก็พับลงมานี่ค่ะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะ ค่ะ พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ เปิดออกมา เส้นสุดท้ายค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมานะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ แล้วทะลุลงไปด้านล่างได้เลยนะคะนี่นะ แต่ต้องผ่านเส้นนี้ก่อนนะคะแล้วก็สอดทะลุถ้าทะลุด้านล่างได้เลยก็สอดทะลุลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนนะคะพับสอดขึ้นไปเก็บนะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวยี่สิบ ความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะนะคะจำนวนสองเส้นนะ สอดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงแบบนี้นะคะแล้วก็บิดมาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบน บิดมา ค่ะสอดลงไปแบบนี้ เนี่ย เสร็จแล้วก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็สอดขึ้นไป นะคะ เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ บิดมาด้านนี้ สอดลงไปตัดหลังปลายริบบิ้นที่เราตัดนะคะ นี่ค่ะ สอดขึ้นไป นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเกลียวสวรรค์นะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ